คิดสภาพนะครับ มีร่างของเพื่อนนอนอยู่ข้างนอก ร่างที่ไม่มีชีวิต แล้วเราก็นอนอยู่ในห้องนอน ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสยองขวัญวันศุกร์นะครับ ก็เป็นรายการที่พวกเราเนี่ยจะหาคลิปสยองสยองมาดูกันนะครับ ทำ Analog Horror มาเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็อยู่กับ True Horror Story POV กับชื่อเรื่องว่า Remember Me จำฉันได้หรือเปล่า ทำไมผมคิดถึงเพลงนี้วะเนี่ย โอเค จะเป็นยังไงนะครับปะ
Di, macam motor baru? Dah keluarkan?
Lagi 3 hari baru siap. Sampai daripada Jepun.
อ๋อ
Singapura punya motor kau tak boleh bayar.
Eh, motor
คล้ายๆ The Gang นะครับ มารวมหัวกันตอนเย็น ตอนนี้กำลังขิงอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ จักรยาน
World lah.
เอาขิงขิงขิงเหลือเกินเนี่ย
Banyak sangat world kan kau mati, lidah kau terkeluar.
รู้ไหมว่าถ้าคุณยังพูดจาโอ้อวดต่อไป เมื่อคุณตายลิ้นของคุณจะยื่นออกมาแน่ๆ เหมือนเปรตบ้านเราเหรอ เปรตบ้านเขาเนี่ยคือคนพูดขิงเหรอ
World kan kau mati, lidah kau terkeluar tau.
Lidah aku terkeluar. Lidah aku terkeluar.
มันต้องมีผีอีตัวลิ้นยาวๆแน่เลยวะถ้ากูเป็นผีกูจะไปหลอกพวกมึงทุกคนเลยเอาเออ เบื่อละ มันไปหาหญิงก่อน
Habis.
อยู่กับบักสก้าเลย
Banyak berbual tak payah kasi dia masuk rumah.
โอเค เหมือนเด็ก เหมือนวัยรุ่นเขามารวมตัวกันนะครับ แล้วก็ถึงเวลาจากกัน
Apa picit?
เกือบหลุดคำว่าเด็กสเก็ต <laughs> ทุกวันนี้มีอยู่หรือเปล่าเด็กสเก็ต น่าจะมีอยู่นะ โอเค นี่คือในห้อง ผมก็นึกว่าซอยในหอพัก shower อาบน้ำ ล็อกประตูบ้านเขาบิดเอาไว้ แมวใช่ไหม แมวใช่ไหม
Gaduh. Muji. Jangan gaduh-gaduh eh.
อย่าตีกันนะ เอาอาบต่อ ผมว่าไม่ใช่แมว แล้วอาจจะเกี่ยวกับผีลิ้นยาวด้วยก็ได้ เพราะเพื่อนเกริ่นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เสียงอะไรวะ โทรศัพท์
Hai, kacau.
Hey, kopi. Go sleep.
ตะกี้ได้ยินเสียงแมวอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ น่าจะทาสแมวนะครับ
Ah, tak, sorry, aku tengah nak mandi.
Aku call sebab Hamdi ni, Dil.
Ah, kenapa?
Hamdi. Lepas
Eh, pelan-pelan, asal kelam kabut ni?
อือ
Hamdi dah tak ada, Dil.
Ha?
อ้าว
Dia baru kena accident.
เอาอุบัติเหตุเว้ย
Oh. Eh, bila jadi ni?
Aku tak tahu, Adil, aku rasa lepas dia lepak dengan kita. Accident dengan
Astagfirullah, macam mana boleh meninggal, ya Allah.
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงวะเนี่ย
Okey, Zul.
Nanti dah selesai sini aku update.
Okey, nanti kau update aku. Okey, bye.
โอเค เพื่อนที่แยกกันไปก่อนหน้านี้นะครับ ไปประสบอุบัติเหตุแล้วก็ทุยเย่ไปแล้ว
Sadaqallahul azim. Amin, amin. Alhamdulillah.
Hadi, kau dah bilang mak bapaknya?
ผมก็
Oh.
Eh, kau ni dah kenapa? Dia kan anak yatim piatu. Mana ada mak bapak. Itu pasal dia duduk dengan Aidil.
Ya, memang betul lah. Dia dengan aku dah macam adik-beradik. Semenjak bapak dia tak ada, dia tinggal dengan aku dah lama juga ni. Tak expect dia pergi lah.
Dil, rasa masanya untuk kita gerak lah. Dah lewat ni.
อันนี้คือผมไม่รู้นะครับ ผมก็เลยถาม ในศาสนาเนี่ยเขาจัดพิธีกันแบบนี้เลยเหรอ คือวางนะครับวางร่างเอาไว้แล้วก็มาล้อมแล้วก็ทำพิธีแบบนี้ อันนี้ผมว่าน่ากลัวนะ ของไทยเราที่ว่าอยู่ในโรงเนี่ยยังวัดน่ากลัวแล้วอะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีพ่อไม่มีแม่นะครับเหมือนที่เพื่อนๆเล่าให้ฟัง คือพ่อแม่เขาเสียเสร็จปั๊บเขาก็ต้องมาอยู่กับอันดี้นะครับอยู่อันดี้ใครรู้คอมเมนต์ใครรู้คอมเมนต์อันนี้ผมอยากรู้เหมือนกัน อย่าเพิ่งไล่ผมไป Google นะครับ
Okey, terima kasih ya.
อันดี้
Thanks.
แล้วอันดี้ก็ต้องอยู่กับเพื่อน
Thanks.
Jaga diri, Adil.
Okey. Jumpa esok eh.
Eh, Dil. Sorry, aku nak tumpang tanya.
Kenapa?
Cermin-cermin kat rumah ni kau tak tutup ke?
Oh, itulah. From
แมวใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
tahu tu cuma budaya lama lah. Dari segi dalam Islam, hadis memang tak ada tulis lah pasal tengah ni tutup-tutup. Ni lah cermin ni semua. Ha, kau boleh Google lagi lah, check.
Sorry, Adil eh.
ตะกี้เพิ่งไล่กูไปถาม Google ใช่ไหม
Cermin ni semua. Ha, kau
โอเคคุณหาสามารถข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อะไรที่เกี่ยวกับโลหะหรือว่าเกี่ยวกับแก้วที่สะท้อนแสงได้ก็ต้องปิดเอาไว้อะ
Segi dalam Islam, hadis memang tak ada tulis lah pasal tengah ni tutup-tutup.
ปิดกระจกหรือพื้นผิวที่สะท้อนแสงได้ไป Google ต่อได้
Apa Roger?
ผมถามคนดูนี่แหละใครรู้คอมเมนต์แล้วกัน โอเค แล้วอันดี้เราก็อยู่กับสกา ซึ่งสกาก็นอน อยู่กลางห้อง มีแมวเป็นเพื่อนอีก2ตัว เชี่ยน่ากลัวว่ะนี่น่ากลัว
Ni, tidur, tidur.
มีคิมิกับคอฟฟี่ ชื่อแมว
Okay.
ไม่เข้ามาอีก
Dia sleep kan dah malam.
ต่อให้เป็นเพื่อนรักกันนะครับ แต่ผมก็กลัวอยู่ดีเอาตรงๆแล้วไอ้เพื่อนกันนี่มันยิ่งขี้แกล้งนะครับ แล้ว แต่หลับอ้าวไม่หลับ แล้วเขาเป็นคนพูดไว้เองนะครับว่าถ้าเขาตุยเย่ไปแล้วกลายเป็นผีเขาจะตามมาหลอกเพื่อน คุ้นไหม สามแพร่งไหมสี่แพร่งไหม นอนนอนนอน อันนี้กูโดนเพื่อน เล่นแน่นอนแบบนี้
Siapa pula main lagu ni?
เสียงอะไร ในซับเขียนว่าเสียงเพลงนะครับแต่เท่าที่ฟังไม่ใช่เสียงเพลงนะ คิดสภาพนะครับ มีร่างของเพื่อนนอนอยู่ข้างนอก ร่างที่ไม่มีชีวิต แล้วเราก็นอนอยู่ในห้องนอน เป็นผมไม่นอนห้องนี้ด้วยซ้ำอ่ะผมไปนอนห้องเพื่อนคนอื่น แมวก็มองหน้าเว้ย สรุปมีแมวกี่ตัวเนี่ย ผมเห็น3ตัวแล้วนะ
Tahu lagu ni.
เอาละ กำลังละยกขาแล้วผมยกขาแล้ว
Ni orang atas lah ni.
น่าจะเป็นคนอยู่ชั้นบนกันหรือ คิด ในแง่ดีมองโลกในแง่ดีมาก เป็นผมคิดว่าบักสกานี่แหละไอคนที่นอนอยู่ ในห้องเดียวกันนี่แหละ นอนต่อ
Ya, Bang Ji. Sleep kan? Saya nak sleep ke? Come.
แล้วก็หลับ ไม่เจอเหรอ อย่าบอกว่าข้างๆเตียงนะ ไม่สิแบบนี้โดนอำ โอ้ไม่ โอ้ โดนอำโดนอำลักษณะนี้โดนอำ
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
โอ้ย ขมวดคิ้วจนปวดหัวแล้วเนี่ย
Astaghfirullahalazim. Astagfirullah. Ya Allah. Apa yang aku mimpi ni? Astagfirullah.
โอ้โหเอาเหงื่อออกนะครับ setting ได้ดี นี่น่าจะไปอาบน้ำ อีห้องน้ำนี่ก็ดู ผมกำลังจะบอกว่าดูน่ากลัวนะครับแต่น้ำดันไม่ไหล
Ah,
โอเคผมเก่งรอทุกครั้งที่เปิดประตู แมวก็ยังอยู่ แต่งวดนี้แมวมันวิ่งหนีเว้ย อ๋อเลย ต้องออกมาอาบข้างนอก ล้างเนื้อล้างตัวแทนไม่ได้อาบ โอเค ถือว่าการ setting และการถ่ายดีมากนะครับที่แบบเอาน้ำลูบหน้าแบบนี้คือลูบผ่านกล้อง เสียงมาแล้ว ไม่ได้ยินหรือไม่เห็น อันนี้ เพื่อน เสียงหัวใจเต้นอยู่นะหรือว่าพยายามแบบว่าไม่สนใจมาไปแล้วมันผ่านไปอีกแล้ว โอเค Who at the door in real life เงินเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไม่มาแฮะ อันนี้ก็ หันเร็วจน สาวมาละสาวมาละสาวมาละ เขาเข้าใจอยู่นะครับว่าทำไมต้องกระโดดแบบนี้เพราะว่าโดนมัด ทั้งตรงข้อเท้านะครับ เออ มึงยังไม่ อืม
Ham.
ไม่มี เอาไม่เปิดเว้ย ไอ้เหี้ย โอ้ my ไม่ได้อยู่ข้างนอกเงาตะกี้อยู่ข้างใน แล้วมันเป็นเงาสะท้อน ยังไงมันก็เหมือนโขกอยู่ข้างนอก โอเคจำ ส่วนอันนี้ ไม่รู้สิไม่น่าจะใช่คำสวดนะบทสวดนะผมลองแปลดูก่อนแป๊บนึงโอเค น่าจะเป็นบทสวดจริงๆด้วยนะครับซึ่ง อย่างที่ผมถามนะครับ ว่าเขาทำพิธีศพกันแบบนั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่รู้ ถ้าจริงนี่ก็น่ากลัวนะ ถ้าบ้านเราอย่างน้อยก็ไปอยู่วัดนะครับไม่ได้มาตั้งไว้ที่บ้านอะไรแบบนี้อันนี้ตั้งอยู่ในห้องด้วยนะแถมเป็นห้องเช่าเป็นอพาร์ตเมนต์น่ะ น่าจะเป็นศาสนาเขานั่นแหละอย่างว่า ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้
Round and round the dancer spins, can't close the lid, can't make it end. My fingers bleed from trying, still it keeps on playing.